วัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมมีตัว rare item ตัวสะสมตัวหมกมุ่นตัวอะไรก็ว่ากันไปพี่น้อง นี่คือคูโบต้าครับ Made in Japan นะฮะคุณผู้ชมครับ KC 2750 HB จำรหัสนี้ไว้นะ นี่คือโคมัสึซีน็อกนั่นแหละที่คูโบต้าซื้อไป HB คืออะไรครับ HB คือตัวนี้เป็นแบตเตอรี่สตาร์ทนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียดายอย่างเดียวนะ สวยแต่ว่าเขาลืมสั่งทิ้งที่ชาร์จมา เนี่ยมันชาร์จตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวผมมันหาซื้อใส่ได้นะครับ แต่ตัวนี้มันพิเศษตรงที่มันมีเชือกดึงสตาร์ทตรงนี้เดี๋ยวนะเอานี้เก็บก่อนเนี่ยเชือกดึงสตาร์ทตรงนี้นี่นะครับ น้ำหนักค่อนข้างเบา 27 แต่ 27 ซีซีนะ แต่รอบจัดรอบจัดเลยแหละคุณผู้ชมครับสวิตช์ปิดเปิดนะเปิดคือข้างบนปิดลงล่างนะครับ สวิตช์มือเร่งเนี่ยเป็นลักษณะเร่งบังคับอย่างนี้ เอียงข้างมือเร่งปุ๊บพี่จะเจอปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับเนี่ยคือสวิตช์เห็นไหมมอเตอร์สตาร์ทมันจะกดแล้วฟีดฟีดตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆนะครับแบตเตอรี่มันจะปั่นเข้ามาให้ มันจะมีไฟให้ ก็ใช้ไปสักระยะหนึ่งก็คงจะกดติดปกตินั่นแหละนะครับ แต่ว่าฐานมันอ่อนแบตมันอ่อนนะครับ ตัวนี้เอาไป 4,000 บาทคุณผู้ชมครับ 4,000 บาท เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะฮะ รอบเร่งดีมากเลยตัวนี้มันจะติดแล้วเห็นไหมโอ้เหมือนผีหลอกเลย นี่ปุ๊บ มันจะเหมือน reverse start อะสักพักมันจะกระลึกกกับให้นะครับตัวเนี้ยน้ำหนักก็เบานะ นวมอะไรต่างๆก็ยังสวย ตัวนี้อยู่ค่อนไปทางสวยเลยนะครับซีน็อกรอบเร่งมันดีอยู่แล้วคาบูเรเตอร์เป็นลักษณะภาพปั๊มทั่วไปพามาดูก่อน 4,000 บาทนั้นได้ของแถมมีใบมีดปังย่าสายสะพายนะ นี่ครับเป็นภาพปั๊มทั่วไปปกติ service ได้ ก็อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งให้พี่ดูว่าจริงๆคาบูภาพปั๊มมันไม่จำเป็นต้องตั้งตรงแดวนะ มันอยู่ท่าไหนของมันก็ได้นะ เห็นไหมฮะ มันเอียงข้างอยู่เห็นไหมอันนี้เป็นข้อมูลหนึ่งนะฮะ อันนี้สตาร์ทก็ดึงเชือกให้สุดเชือกแค่นั้นเองครับ ติดง่าย เดี๋ยวผมจะหาคนมาสตาร์ทก่อนเพราะว่าถ่ายมือเดียวสักครู่หนึ่งดูลองสตาร์ทดูอันนี้สวิตช์เปิดให้แล้วอ่ะลากเชือกออกให้สุดอย่างเดียวนะมันไม่หนักนะมันลากอย่างเดียวนะไม่ต้องกระตุกนะดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนอีกทีนึงลากให้สุดนะครับคุณผู้ชมนะลากนะทีเดียวเลยทีนี้ลองเร่งดูสตาร์ทเร่งดู พอติดแล้วปุ๊บเนี่ยพี่ก็เอาไปเหน็บเก็บไว้ที่เดิมเนี่ยเอาไปเหน็บเก็บไว้ที่เดิมเนี่ยนี่เร่งดูรอบเร่งมันมากเครื่องแน่นในสภาพกิฟนะฮะ 4,000 บาทรวมส่งนะฮะ มีประกันให้ 4 เดือนครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห กิฟเลยตัวนี้ สวัสดีครับ